แล้ว
หลังจากที่ผ่านการเล่นไพ่เล่นไพ่กินเหล้ามา
สวัสดีครับวัน
แป๊บหนึ่งอ่ะโอเคให้ปิ๊กเป็นพิธีกรอ่ะ
นี้จะมาแนะนำให้พบกับ
พิธีกรชายคู่ครับ
แนะนำให้รู้จักกับ
โอเค
แชมเปี้ยนหญิงคนหนึ่งของกิวอุ๊บนะครับอันนี้เดี๋ยวขอ
อ่า
เดี๋ยวมาเตอร์
มาสเตอร์ช่วยแนะนำให้รู้จักกับแชมป์หญิงของกิวเราคนนี้ชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าอะไรนะ
โดน
ลูกปลา
ปลาติงตอง
ชื่อท็อปเลยนะท็อปเลยนะ
Top Secret
ท็อปตีเข็ดมาดูว่าวันนี้
ยังไม่หลับ
แม่
ยังไม่หลับ
ทันทีเลย ดู
อ้าวแล้วไปซื้อเหล้าไงไปซื้อ
ขึ้นเตียง
แล้ว
เหล้าไงรอไง
ขึ้นเตียงแล้วขึ้นเตียงแล้ว
รอไง
โดนไป
รอ
พอ
กี่ฝาโดนไปกี่ฝา
เป็นรองดาวซันโว5ฝาตอนนี้แต่ว่าตอนนี้คนถ่าย6ฝาแล้ว ตามด้วยมาสเตอร์เรา5ฝาเช่นกัน
มาสเตอร์ห้าฝาแต่ไปแล้วอ่ะ
นี่ห้าฝาใช่ไหมเมื่อกี้เล่นไพ่เป็นไง
ไม่ใช่ตอนแรกจะไปเตะบอลแต่ไม่มีบอลเลยไปโยชิงช้า
มั่วปะ เล่นชิงช้า คนนี้นะคะหน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว
นี่มาต่อสู้กันดีกว่าเรา
มาพี่ก่อนมาพี่มา
นี่ กี่ฝานะกี่ฝากี่
ห้าฝา
เฮ้ย
ฝา
มาดีกว่า
เอง
ห้าฝาเอง
ต่อสู้ต่อสู้พี่
โอเค อันนี้ดวงดีมากโดนไปฝาหนึ่ง
สองสอง
จะเป็นลมแล้วโดน
โดนทีเดียวแต่ว่า
โดนเด้งโดนเด้งโดน
double
มันโดนสองเด้งโดนสองเด้งโดนสอง
เด้ง โดนเด้ง
สองเด้ง
ฝา
สวยสุดๆ
ปิ๊กโดนกี่ฝา
โอ้ยประมาณ4หรือ5เลย
โอ้ไม่ถึงไม่ถึง
ไอตอนแรกอ่ะมันไอตอนแรก
สี่
ไอ้ยังไม่ถึง
มันไม่โดนนะมันป๊อก9ป๊อก8 พอหลังๆมาแม่งมา 2มาบอดตลอดเลยโอ้
นะหากระดาษมาจดสกอร์กันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นปิ้งกับลิ้นห้วยไปไหน
หากระดาษมาจดสกอร์กันเลยดีกว่า
อุ้ย ตอนนี้รายการหากันด่วนจากสวนสัตว์เชียงใหม่ ลิ้นปิ้งกับลิ้นหุ้ยแอบขับมอเตอร์ไซค์ออกไปผสมพันธุ์กันข้างนอก เดี๋ยวตอนกลับจะถ่ายให้ดูว่าลูกจะออกมาเป็นตัวอะไร
ตอนนี้ไข่ก็ไม่กินนะสองคนนั้นน่ะ
ตอนนี้
ด้วย
เอาไผ่ไปแย่ก็แล้วก็ไม่ออก
โอเคค่ะสนุกสนานกันมากเลยนะคะทริปหน้าใครสนใจเนี่ยติดต่อที่มาสเตอร์คนนี้ได้เลยค่ะ